ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำคืนวันอังคารที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดอะคาร์เลต เบิร์นลีย์เปิดสนามเทิร์ฟมัวร์ต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ เจ้าบ้านอยู่ในอันดับที่ สิบแปด ส่วนทีมมาเยือนอยู่ในอันดับที่ สิบสาม แต่ว่ามีแต้มห่างกันเพียง หก คะแนน เบิร์นลีย์นั้น สาม นัดหลังสุดถือว่ายอดเยี่ยมไม่แพ้ใครเลย ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ส่วนเลสเตอร์ผู้มาเยือน สาม นัดหลังสุดชนะ สอง แพ้ หนึ่ง แต่พอไปส่องสถิติทั้งคู่เจอกันครั้งล่าสุด เบิร์นลีย์สามารถบุกไปยันมาได้ สองประตูต่อสอง ถือว่าเจ้าบ้านไม่ธรรมดาบวกฟอร์มช่วงนี้กำลังได้ใจ ส่วนผู้มาเยือนที่ไม่ชนะใครในเกมลีกถึง เจ็ด นัดติด ราคานี้เปิดตัวที่เสมอขาวใส ก็บอกได้ว่าจัดไป เบิร์นลีย์มีชัยในบ้านแน่นอน คู่นี้ลงสนามกันเวลาตีสองสี่สิบห้า รับชมสดก่อนใครได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูฟ่าไอคอน ดอท คอม หรือแอดไลน์ แอท หกเจ็ดแปด พี อาร์ ที โอ ดี